สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน โอนเงิน ทางทู ผ่านผ่านทางทูมันนี่วอลเล็ตนะ แรกก็เข้าทูมันนี่วอลเล็ตไปเลย อืม มันเด้งเอาไหม นี่ครับใส่รหัสพินผมก็ ใส่ไปเลย อืม ก็ ก็นะก็ไปที่โอนเงิน กูก็ใช้ นี่กรอกเบอร์จิบเพื่อนวอลเล็ต ก็ กรอกไปเลย กรอกไปเลยนะ สมมติท่านผู้ชมจะกรอกชื่อผมใช่ไหมนี่ เพื่อน ชื่อเพื่อนชื่อ นี่มันแล้วนั่นแหละใส่ชื่อใส่เบอร์ไปเลยนะ แล้วก็จำนวนเงินก็ใส่จำนวนเงินที่นะไอ้ที่ท่านผู้ชมอยากใส่นะ แล้วก็ เขียนอันนี้ เออ <coughs> ก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยอ่ะแล้วก็กดโอนเงินแล้วก็แค่นี้แหละครับ ก็แค่นี้ก็จบเพียงนี้ครับ แค่นี้จบเพียงนี้ครับบ๊ายบาย